พระเอกดังยอมรับโดนทักนับวันยิ่งยิ้มเหมือนภรรยาขึ้นทุกวัน ถือเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนดังที่ได้รับความสนใจทุกการเคลื่อนไหวสำหรับฮยอนบินและซนเยจิน ล่าสุดเมื่อวันที่ 1 กันยายน นักแสดงหนุ่มฮยอนบิน ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ผ่านสื่อเพื่อโปรโมทภาพยนตร์เรื่องใหม่ Confidential Assignment 2 ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเขา หลังจากที่เข้าพิธีวิวาห์กับซนเยจิน เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดยฮยอนบินได้กล่าวถึงชีวิตหลังแต่งงานว่า ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ นับว่าเป็นพรที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆ และผมก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นคุณพ่อมือใหม่แล้ว ทุกวันนี้ผมกำลังตั้งตารอวันที่จะได้เจอลูกน้อยลืมตาดูโลกอย่างใจจดใจจ่อเลยครับ ก่อนที่ภาพยนตร์ Confidential Assignment 2 จะเข้าฉายอย่างเป็นทางการ ซนเยจินได้ให้กำลังใจผมเยอะมากๆเลยครับ เธอได้บอกกับผมว่าตราบใดที่เราทุ่มเทให้กับงานอย่างเต็มที่ เราก็จะได้รับความรักกลับมาจากผู้คนอยู่เสมอ ซึ่งเธอเองก็ตั้งตารอชมภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่เหมือนกันครับ นอกจากนี้ฮยอนบินยังเผยถึงรอยยิ้มและตายิ้มที่เริ่มคล้ายกับภรรยามากขึ้นทุกที จนถูกพูดถึงบนสื่อสังคมออนไลน์อย่างล้นหลามว่า ผมเห็นคนพูดถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันครับ และผมก็คิดว่ามันคงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ไม่แน่ใจมันอาจจะเป็นเพราะผมมักเห็นซนเยจิน ชอบหัวเราะอยู่ข้างๆผมอยู่บ่อยๆหรือเปล่า แต่พอดูรูปแล้วก็คล้ายกันอยู่นะครับ สงสัยผมคงเริ่มเหมือนเธอมากขึ้นแล้วล่ะครับ เมื่อพูดถึงการถ่ายทำภาพยนตร์ Confidential Assignment 2 ที่เริ่มต้นในช่วงใกล้เคียงกับพิธีแต่งงานว่า มีการเตรียมตัวอย่างหนักหรือไม่ ทางด้านฮยอนบินจึงได้กล่าวว่า การแต่งงานไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของผมในฐานะนักแสดงมากเท่าไหร่ครับ เนื่องจากภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานที่ผมเริ่มถ่ายทำก่อนจะเข้าพิธีวิวาห์ก็เลยคิดว่าไม่มีผลกระทบอะไรที่น่ากังวลเป็นพิเศษครับ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ